ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีนะคะ วันนี้ก็ได้นำความงดงามและประวัติการสร้างของหลวงปู่ทวด พิมพ์กลักไม้ขีด หมุดทองคำหลังฝังเม็ดเหล็กไหล สร้างในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลที่สี่ และเข้าสู่ยุคต้นรัชกาลที่ห้า ประเทศสยามกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ ทั้งด้านการเมืองศาสนา และศิลปวัฒนธรรม พระพุทธศาสนาเฟื่องฟูอย่างสูง วัดวาอารามได้รับการบูรณะและสร้างมากมายในยุคนั้น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นพระมหาเถระผู้มีบารมีสูงสุดองค์หนึ่งของแผ่นดินสยาม มีศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบ้านเมือง และวัดจำนวนมาก และมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับสายธรรมหลวงปู่ทวด เมืองปัตตานี โดยเฉพาะกลุ่มพระเกจิผู้เดินธุดงค์ใต้เหนือในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พิมพ์กลักไม้ขีด เป็นหนึ่งในแม่พิมพ์ที่ถูกบันทึกว่าอยู่ในชุดต้นแบบของพระหลวงปู่ทวดยุคแรกๆ ก่อนที่จะมีการพัฒนาเป็นพิมพ์นิยมอื่นๆ ในยุคหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ในภายหลัง โดยในตำนานสายเก่าระบุว่าแม่พิมพ์ชุดนี้เกิดจากฝีมือของช่างหลวง นั่นคือหลวงวิจารณ์เจียรนัย ช่างหลวงในราชสำนัก ที่สมเด็จโตทรงโปรดให้เป็นผู้แกะแม่พิมพ์ เพื่อให้เป็นพระที่คงทนและงดงาม พิมพ์และลักษณะทางศิลป์ พิมพ์กะไม้ขีดมีเอกลักษณ์สำคัญคือ กรอบซุ้มทรงกลักไม้ขีด มีขอบด้านในและนอกชัดเจน เป็นงานแบบช่างหลวง ซุ้มปลายยอดมีตุ่มคล้ายกลีบแหลมสองข้าง เรียกว่าเขามะเขือ องค์หลวงปู่ประทับนั่งสมาธิ บนฐานบัวเม็ดกลมบัวตุ่ม เจ็ดถึงเก้า เม็ด เป็นเอกลักษณ์ของยุคต้น พุทธศิลป์เป็นงานแกะพิมพ์แบบละเอียด หน้าตาเด่น ตา โหนกแก้ม คิ้ว และจีวรชัดเจน มีความสวยงดงามมากกว่ารุ่นหลังๆ ภาษาศิลป์เป็นพุทธศิลป์ยุครัตนโกสินทร์ตอนกลาง มีความอ่อนช้อย แต่ยังคงความขลังแบบพระธุดงค์สายใต้ มวลสารและความเก่า องค์สีน้ำตาลอ่อน มวลสารออกโทนน้ำตาลทองอมเหลือง มีเนื้อแกร่งแต่แห้งสนิท แบบดินผสมว่านและปูนตำละเอียด ผิวพระมีการฝังตัวของฝุ่นดินผสมธรรมชาติในเนื้อ บ่งบอกถึงการเก็บเก่ามาหลายร้อยปี หรือมากกว่าร้อยปี ด้านหลังมีการจารเลขสองสี่ศูนย์แปด แบบพิมพ์ลึกตื้นธรรมชาติ ไม่ใช่การจารทีหลัง ส่วนองค์ดำเข้ม มวลสารเข้มข้น มีร่องรอยการแห้งและยุบตัวของว่านยุคเก่า เนื้อแน่นแบบผสมผงพุทธคุณ บวกว่านศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นเทคนิคที่นิยมในภาคใต้ยุคต้น การผุเป็นแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ผุแบบสารเคมีหรือปลอมยุคใหม่ มีรอยคราบดินแทรกในซอกลึกชัด เป็นลักษณะของการฝัง หรือเก็บในที่ชื้นมายาวนาน ทั้งสององค์มีการฝังตะกรุดหรือหมุดเข็มทอง รวมถึงเหล็กไหล เหล็กกลมด้านหลัง ซึ่งเป็นสัญญาณการปลุกเสกแบบยุคเก่า ของสายวัดช้างให้และสายสมเด็จโตบางขุนพรหม ตัวเลขสองสี่ศูนย์แปด เป็นปีที่ตำนานสายนี้ยกย่องว่า เป็นปีแม่พิมพ์ต้นที่หลวงวิจารณ์เจียรนัยสร้างถวายสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีบันทึกในวงการโบราณคดีพระเครื่องมากมาย ประวัติการสร้างในตำนาน สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มีสายสัมพันธ์กับพระมหาเถระภาคใต้หลายองค์ ซึ่งเป็นสายหลวงปู่ทวด โดยมีเจตนาให้สร้างพระไว้แจกทหาร และชาวบ้านชายแดนภาคใต้ เพื่อคุ้มครองภัย การสร้างพิมพ์กลักไม้ขีดนี้ เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองสี่ศูนย์แปด ท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัย เป็นช่างหลวงผู้รับผิดชอบแกะแม่พิมพ์ ใช้พุทธศิลป์แบบซุ้มกลักไม้ขีด เพื่อความแข็งแรงในการพิมพ์และทนต่อการส่ง ผงพุทธคุณที่ใช้ผสมในยุคแรก มีทั้งผงเกสร ว่านศักดิ์สิทธิ์ร้อยแปดชนิด ผงปัทมังและผงมหาราช ดินศักดิ์สิทธิ์จากปัตตานี วัดช้างให้ และบางขุนพรหม พระรุ่นนี้ถูกปลุกเสกใหญ่โดยสมเด็จโต และส่งต่อสายใต้ เพื่อแจกให้ทหารและผู้คนที่เดินผ่านทางเส้นทางยุทธศาสตร์ พุทธคุณความเชื่อ พระหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้ เป็นพระที่ถูกเชื่อกันว่า ป้องกันภัยอันตราย อุบัติเหตุ ภยันตรายจากศัตรู มีเมตตามหานิยม บวกกับความแคล้วคลาด แคล้วคลาดจากศึกสงคราม โรคระบาดโรคภัย และภูตผี เด่นทางด้านเดินทางปลอดภัย ซึ่งเป็นตำนานที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน แขวนพระหลวงปู่ทวด เดินทางไม่ตายโหง เป็นคำกล่าวโบราณที่มีจุดเริ่มต้นในยุคนั้น คุณค่าทางโบราณคดีและวงการพระเครื่อง เป็นพิมพ์ที่สะท้อนรากเหง้าของสายพระหลวงปู่ทวด ก่อนจะเข้าสู่ยุคหลวงปู่ทิม มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับสายช่างหลวง สมเด็จโตและสายใต้ ซึ่งหาได้ยากมาก เนื้อหามวลสาร การจารเลขและฝังหมุดหลัง เป็นองค์ประกอบที่ตรงกับพระยุคต้น องค์พระที่มีความสมบูรณ์เช่นนี้ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สูงมาก และเป็นหลักฐานสำคัญของความเชื่อและศิลปะไทยยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น พิมพ์กลักไม้ขีดสองสี่ศูนย์แปด มิใช่เพียงเป็นแค่พระเครื่อง หากแต่เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าถึงสายสัมพันธ์ของพระเถระสำคัญระดับแผ่นดิน และการสืบทอดในพุทธศิลป์ ความศรัทธาของคนไทยจากกรุงบางกอกถึงปัตตานี รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพุทธศิลป์ การจัดวางองค์พระเรียบคมตื้น เน้นความขลังมากกว่าความงดงาม เจตนาจัดสร้างไว้แจกทหารตำรวจ และประชาชนชายแดนใต้ ให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ป้องกันภัย พุทธศิลป์ด้านพิมพ์ พระพักตร์เรียบสงบสายตาเมตตา ตาโปนเล็กน้อย มองตรงไปข้างหน้า แสดงถึงฌานอันรู้ล่วงหน้า คิ้วขมวดโค้ง สื่อถึงความมั่นคงและเมตตาธรรม ของครูบาอาจารย์ จีวรและสังฆติ พิมพ์ตื้นเรียบแต่คม เส้นสังฆาติพาดชัด หมายถึงความสละแล้วซึ่งโลกิยะ ท่านั่งสมาธิลาภ เป็นอิริยาบถของพระอริยสงฆ์ระดับสูง สื่อถึงความมั่นคงทางจิตและฌานสมาบัติ ฐานเข่าบัวทั้งสองชั้น บัวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ท่ามกลางโลกี ฐานบัวเปรียบเสมือนธาตุรองรับพระธรรม กรอบรอบองค์พระเรียบไม่มีลวดลายฟุ้งเฟ้อ สื่อถึงความไม่ยึดติดในรูปแบบ เป็นแนวพุทธศิลป์แบบสมาถะเรียบแต่ลึกซึ้ง ปริศนาธรรมซ่อนอยู่ในพุทธศิลป์ รูปทรงกลักไม้ขีด สิ่งเล็กจุดไฟใหญ่ พระธรรมที่ดูเรียบง่าย สามารถจุดประกายแสงสว่างในชีวิต พระพักตร์นิ่งสงบ คือใจที่สงบย่อมเห็นความจริง ผู้บูชาพึงสำรวมกายวาจาใจ จีวรเรียบ ละวางความหรูหรา ความงดงาม แท้คือจิตบริสุทธิ์ ฐานบัว คือบัวพ้นน้ำ ผู้ปฏิบัติดีย่อมพ้นจากวัฏฏะ ไม่มีอักขระจารึกมาก คือธรรมะไม่ต้องประดับความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่จิตศรัทธา ไม่ใช่คำสลัก พุทธคุณเลื่องลือ ชื่อกันว่าแรงมากในสายศิษย์หลวงปู่ทวด แคล้วคลาด ปลอดภัย ทหารชายแดน มักนิยมที่จะนำติดตัวไปด้วย เมตตามหานิยม เพราะเป็นพิมพ์ที่เน้นความเมตตา คุ้มครองปกปักรักษา เชื่อกันว่าหลวงปู่ท่านไปปกปักรักษาด้วยพระองค์เอง จุดแสงสว่างให้ชีวิต เหมือนกลักไม้ขีด จุดไฟในความมืดมิด สาระสำคัญทางจิตวิญญาณของพิมพ์กลักไม้ขีดนั้น ธรรมะไม่ต้องใหญ่โต แต่ต้องซึมเข้าใจคนได้ ขนาด พุทธธรรมเข้าถึงง่าย สืบทอด ถ่ายทอด และจรรโลงพระพุทธศาสนา ความเรียบง่าย ปลุกความสงบในใจ บรรจุพุทธคุณ และเจตนาการสร้าง เพื่อช่วยให้ชีวิต สมบูรณ์ ขอขอบคุณท่านสมาชิก ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปกันมาจนถึงช่วงท้ายนี้ ขอพระบารมีหลวงปู่ทวดและสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ท่านสมาชิกทุกท่านมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะ ติดต่อทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรี ได้ทางช่องทาง ไลน์แอดนะคะ พิมพ์คำว่า ไอ ดี ไลน์ ตัวแอด T H R E E L A N D Land ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ